ไฮไลท์วันนี้นะคะ อัปเดตรถยนต์ 7 ที่นั่งเข้าใหม่ราคา 600,000 บาท วันนี้นะคะนำเสนอเป็น Toyota Fortuner 2.4 รุ่น V ขับ 2 รถปี 2016 รถมือเดียวป้ายแดง รถบ้านนะคะ มือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยพี่สภาพสวยๆเลยคันนี้นะ ใครท่านใดสนใจนะคะ อยากได้รถครอบครัวราคาประหยัดคันนี้เลยพี่ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 11,000 บาทตลอดสัญญานะคะ ตัวรถสวยงามแล้วก็รับประกันเรื่องโครงสร้าง รถสีขาวมุกนะคะ เจ้าของเดิมดูแลถึงนะ รักษารถค่อนข้างดีเลยพี่ดูสภาพภายในนะคะแต่ละจุดนะเบาะไม่ขาดไม่ยับไม่ยุ่ยเลย ตัวรถงามมากๆ คันนี้นะคะ รายได้ขอ 25,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบได้เลย หรือใครท่านใดสนใจซื้อสดราคาคุยกันได้เลยพี่ Toyota Fortuner 2.4 ราคา 600,000 นะพี่นะ คันนี้นะ ใครไวใครได้เลย ถ้าหากสนใจห้ามพลาดคลิปนี้เลย ถ้าสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กันกับน้องเอมมี่นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะพบเจอกับน้องเอมมี่นะคะ เอมมี่ก็อัปเดตรถยนต์ 7 ที่นั่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน คันด้านหน้านี้นะคะเป็น Toyota Fortuner 2.4 ตัว V ขับ 2 รถปี 2016 นะคะ เป็นรถมือเดียว ป้ายแดงรถบ้าน สภาพสวยค่ะ ราคา 600,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะ ราคา 600,000 ถูกมากๆ เลขไมล์คันนี้ 300,000 กิโลพี่ แต่เจ้าของเดิมเข้าศูนย์ดูแลถึงทุกระยะนะคะ เจ้าของเดิมนี่บอกเลยว่าเข้าศูนย์ตลอดทุกการใช้งาน เปลี่ยนถ่ายของเหลวตามรอบเป๊ะๆ รถสภาพสวยจริงๆ สำหรับใครท่านใดที่สนใจแล้วรับได้ในเลขไมล์300,000 แต่ราคาประหยัด คันนี้นะคะ รีบจับจองกันได้เลยพี่ก่อนที่จะไม่ทันนะ มีคันเดียวในเพชรยนต์แจ้งเลยว่าคันนี้มาไวไปไวแน่นอนค่ะ มาเดี๋ยวเอมี่พาชมรายละเอียดรอบคันกันเดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้ากันเลยสำหรับตัวด้านหน้านะคะ ดีเลยพี่ไฟคู่หน้าเดิมๆโรงงาน multi reflector นะคะ นะคะแล้วก็หลอดนี้เป็นหลอดลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็มีตัวไฟตัดหมอก LED มาให้ครบเลยนะ ไฟคู่หน้า bi-beam LED นะคะโคมไฟนี่สวยๆงามๆเลยพี่ ไฟไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวนะพี่นะ สภาพสวยๆกิ๊บๆเลยคันนี้เห็นไหมคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียม เดี๋ยวเก็บงานให้อีก รับประกันสวยกริบแน่นอนพี่นะคะ หลอดไฟตัดหมอกติดตั้งให้จากโรงงานเรียบร้อยคู่หน้านะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยพี่ 6588 กรุงเทพมหานครค่ะนะคะ ใครชอบคันนี้ก็จำป้ายทะเบียนไว้นะพี่นะแล้วก็มาจับมาจองกันได้เลยจ้ะแจ้งเลยว่าคันนี้น่าจะมาไวไปไวนะ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะคะ สีเดิมๆโรงงานนะพี่นะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้อีกรอบคันริ้วรอยแต่ละจุด หนูเก็บให้หมดเลยพี่ นะคะแล้วก็ตัวล้อค่ะพี่ตัวล้อคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมๆโรงงานแม็กเดิมๆนะคะแม็กไม่ดุ้งไม่ล้าวนะ สภาพดีเลยมาพร้อมกับตัวยางยี่ห้อมิชลินนะคะยางยี่ห้อดีปี 2023 ดอกเหลือลึกๆใช้งานยาวๆเลยพี่เห็นไหมคะ นี่ หน้ายางจะอยู่ที่ 6 R2 65/60 R18 นะคะนุ่มๆสบายๆเลยพร้อมเดินทางไกลนะดอกยางเหลือลึกๆเลยพี่ใช้งานได้ยาวๆเลย สำหรับตัวรถคันนี้นะคะเป็นสีขาวมุกนะเจ้าของเดิมติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยฟิล์มมืดนะคะฟิล์มนี้ประมาณ 60-80 รอบคันนะภาษีพรบหมดปี 68 นะคะไม่มีขาดเกินแน่นอนค่ะนะคะแล้วก็ติดกันสาดตรงรุ่นให้เรียบร้อยทั้ง4บาน ดามเปิดประตูนะคะมีกันรอยให้ด้วยนะเป็นโครเมียมนะคะ สำหรับภายในนะภายในสวยๆเหมือนกันค่ะพี่พวงมาลัยเดิมๆโรงงานนะคะมี multifunction จัดเต็มมาให้เรียบร้อยนะคะพวงมาลัยนี่ถลอกตามการใช้งานนิดหน่อยนะเดี๋ยวเก็บงานให้สวยเลยพี่ multifunction จัดเต็ม cruise paddle shift มีมาให้นะคะสำหรับตัว 2.4 แต่ cruise control ยังไม่มี คันนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะสตาร์ทให้ดู ปึ๊บ นี่ค่ะนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลค่ะเลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ 340,000 กิโลนะ 340,000 กิโลค่ะพี่หน้าจอเรือนไมล์นะคะ แสดงผลสวยงาม นะแล้วก็หน้าจอทัชสกรีนนะคะจอกลางมี Navigator เนี่ยคะระบบนำทางให้เรียบร้อยนะพร้อมกับเชื่อมต่อบลูทูธฟังก์ชันต่างๆทุกอย่างทันสมัยได้หมดเลยพี่แล้วก็ใส่แผ่นซีดีได้ค่ะตัวแอร์นะคะเป็นแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะพี่ กุญแจนี่เลยกุญแจมีให้2ดอกนะพี่นะกุญแจมีให้2ดอกนี่กุญแจมี2ดอกคันนี้ นะคะ เจ้าของรถมือเดียวนะพี่นะมีแท็กให้ด้วยนี่ค่ะเจ้าของเดิมเห็นไหมคะ เก็บแท็กเก็บอะไรไว้ให้หมดเลยพี่ นะ ใครท่านใดสนใจนะคะที่อยากจะเป็นเจ้าของรถยนต์7ที่นั่งคันนี้นะคะก็มาจับมาจองกันได้เลยพี่บอกก่อนเลยว่าคันนี้น่าจะมาไวไปไวสุดๆนะคะเพราะว่าตัวรถนี่ ราคาดีมากๆนะคะเห็นไหมคะพี่ รถไม่มีช้ำนะตัวเบาะเป็นเบาะหนัง สีเดิมๆโรงงานนะคะ สภาพดี มาลองชมรถตัวจริงมาลองขับได้เลยนะคะที่เพชรยนต์ค่ะให้ดูรอยกระดูกงูค่ะพี่กระดูกงูพี่เห็นไหมคะรถไม่มีตัดต่อนะรถไม่มีตัดต่อแน่นอนเห็นไหมคะรถเดิมๆเม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมๆโรงงานหมดเลย ท่านใดสนใจนะคะก็ติดต่อหาหนูได้เลยพี่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะเบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะ10หลักก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมขอรูปภาพรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมได้เลย ตัวเบาะหลังที่นั่งนะคะแถวกลางนะเบาะหนังสีน้ำตาลมีที่พักแขนที่วางแก้วน้ำให้ครบหมดเลย มีที่เสียบปลั๊กไฟบ้านให้2ตำแหน่งนะคะ รถนะคะที่รีวิวตอนนี้นะเป็นรถเข้าใหม่นะคะเดี๋ยวทางเอมมี่เนี่ยเก็บงานให้รอบคันรับประกันเลยว่าสวยจับใจแน่นอนค่ะพี่ในราคา 600,000 บาทที่ซื้อไปไม่เสียดายเงินแน่นอนนะคะได้รถ PPV 7 ที่นั่งแบรนด์ Toyota Fortuner ไปใช้งานนะผ่อนแค่ 11,000 บาทสำหรับตัวด้านท้ายนะคะตัวไฟท้ายนี่เป็นไฟ LED นะเส้นคมๆสวยงามเจ้าของเดิมนี่ใส่กรอบโครเมียมมาให้เพิ่มความสวยขึ้นไปอีก เห็นไหมคะ สวยๆเลยพี่ มาลองชมรถตัวจริงมาลองขับได้นะคะที่เพชรยนต์ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มาเปิดประตูฝาท้ายกันฝาท้ายที่เป็นระบบอัตโนมัตินะคะแค่คลิกพอ นี่ค่ะเห็นไหมคะเจ้าของเดิม ใส่พรม ใส่กันรอยกันใส่พรมมาให้นะเป็นพรมหนังสีน้ำตาลค่ะพี่สวยๆ ตัวโครงสร้างให้ดูกันหน่อยโครงสร้างเดิมๆพี่ดูโครงสร้างค่ะ น็อตไม่มีขยับนะคะเม็ดอาร์คเดิมน็อตเดิมหมดเลยพี่รถไม่เคยถอดไม่เคยแกะทำสีมา เห็นไหมคะนี่ รับประกันนะคะรถเดิมๆโรงงานรอบคันนะคะของเรามีการตรวจสภาพรถ ก่อนเข้ามาทุกคันนะคะ นะ ใครท่านใดสนใจก็มาลองชมรถตัวจริงได้เลยบริษัทเราตั้งอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะคะใกล้ๆกันใครอยู่ละแวกนี้ก็มาเลือกชมมาลองขับมาลองชมรถตัวจริงได้เลยพี่ที่มีนบุรีกรุงเทพค่ะสำหรับตัวนี้นะ Toyota Fortuner 2.4 ตัว V ปี16 ราคาไม่ข้าม 600,000 หรือ 600,000 นี่หายากมากๆนะคะสภาพดีๆแล้วรถมือเดียวด้วยนะคันนี้เจ้าของออกป้ายแดงมานะคะก็มา turn รถกับเราไปนะท่านมีอายุแล้วนะคะก็มา turn เป็นรถเตี้ยๆเป็นรถเก๋งนะคะ ก็อยากส่งต่อนะรถดีสภาพดีแน่นอน นี่ค่ะรถดีสภาพดีแน่นอนพี่ท่านใดสนใจก็ รีบเลยนะคะพี่จ๋านะก่อนที่จะไม่ทันคันนี้ ราคาดีแน่นอนป้าเดี๋ยวมีพาชมเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้นะเครื่องยนต์เป็น 2.4 ดีเซลนะเครื่องยนต์ใช้งานเลขไมล์เนี่ยใช้งานไปอยู่ประมาณ 340,000 โลนะใช้งานค่อนข้างเยอะนิดนึง 340,000 โลนะรถใช้งานพี่แต่ว่าเจ้าของดูแลถึงนะบอกเลยว่าเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามรอบนะคะพี่ฟังเสียงเครื่องนี้เลย เครื่องยนต์นิ่งนิ่งกิ๊บๆเลยพี่นิ่งสนิทกิ๊บๆนะคะ ราคานี้ได้เลยพี่นะใครสนใจนะคะก็มาจับมาจองกันได้เลยค่ะเดิมๆโรงงานแน่นอนรับประกันเรื่องโครงสร้างสวยๆกิ๊บๆเลยพี่นี่ค่ะ นะคะนี่เลยพี่คันนี้นะ เห็นไหมคะ โครงสร้างน็อตเม็ดอาร์พวกนี้เดิมๆโรงงานหมดเลยไม่มีประวัติชนหนักแน่นอนค่ะพี่ฝากระโปรงเจ้าของเดิมไปใส่โช้คนะคะสปริงซับแรงมาฝากระโปรงค่อนข้างหนักนะรุ่นนี้ฝากระโปรงของ Fortuner ค่อนข้างหนักเลย แผ่นเพจค่ะพี่สติกเกอร์ตามอกเห็นไหมคะ ท่านใดสนใจก็มาจับมาจองกันได้เลยนะพี่นะคันนี้นะ ก่อนที่จะไม่ทันเป็น Toyota Fortuner 2.4 ปี16 ราคา 600,000 คุ้มนะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะอ่ะสำหรับใครท่านใดนะคะ ชมคลิปนี้แล้วนะ สนใจอยากจะเป็นเจ้าของ Toyota Fortuner 2.4 รุ่น V ปี 16 คันนี้รถมือเดียวป้ายแดงราคา 600,000 ผ่อน 11,000 บาท ฟรีดาวน์ตลอดสัญญา สนใจคันนี้ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะพี่ แอดไลน์ได้เลยตามเบอร์โทรนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตรถยนต์ให้ชมอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ